คือเอาตามตรงว่ามินเนี่ยนคือตอนเนี้ยกูกูท้อมากกับซีรีส์เนี่ย คือมึงรู้ไหมว่าตั้งแต่กูเล่นซีรีส์นี้มาเนี่ยหรือว่ากูเล่นซีรีส์อะไรก็ตามมานะเว้ย ซีรีส์เนี้ยมันเป็นซีรีส์แรกเลยที่กูรู้สึกว่า มันยาก ใช่คือมันยากสำหรับกูมากคือเอาชีวิตรอด hardcore สำหรับกูมันยังไม่ยากขนาดเนี้ยมึงอยากรู้ไหมมันยากเพราะอะไร เพราะกูตายรัวๆไงเดี๋ยวตามมาดิเร็ว let's go <laughs> โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ของเราอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดเป็นไงหลังจาก part ที่แล้วตอนแรกผมกะว่าจะฟาร์มอ้อยหรือว่าวัวเนี่ยผมเป็นจำนวนมากๆก็ไม่ได้ฟาร์มสักทีนะครับผมถามว่าเพราะอะไร ใช่ฮะคือมันมีปรสิตบุกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นปรสิตที่บิน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทบริษัทอะไรปรสิตที่แบบ มันเดินอะหรือไม่ก็ Enderman ไว้ทุกคน คือแบบมันเยอะมากและต่อก่อนหน้านี้นะไอ้วัวฝูงเนี้ยมันกลายเป็นปรสิตหมดแล้วด้วยแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆพวกมันถึงหายอ่ะ เพราะฉะนั้น ผม on มาจนถึงวันที่ยี่สิบสี่แล้วเอ่อมิเนียน กูว่าข้างนอกมันต้องมีอะไรไหม มึงเชื่อไหม กูว่าข้างนอกต้องมึงตามกูมามึงตามมาเดี๋ยวกูให้เห็นอะไร คือแบบกูเห็นแล้วกูท้อ <laughs> กูเห็นแล้วกูท้อเดี๋ยวเก็บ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 เออเอางี้นะเอางี้นะเอางี้นะเดี๋ยวกูยื้อก่อนอ่ะเราเราจะไปดูนะแล้วถ้าเกิดอะไรปุ๊บกูจะยิงอันนี้ลงพื้นแล้วเราวิ่งลงแล้ว warp ตรงนี้แล้วนะโอเคไป คือผมบอกเลยว่ามันเล่นยากมากทุกคนกูท้อมากเลยอะซีรีส์เนี่ย ดู ตอนไหนแมงดามันจะหายจากการเป็นโควิดวะเนี่ย มึงตามมาดิเดี๋ยวมึงเห็นไหม เฮ้ยมึงตามมาดิ มึงอยู่ไหนอ๋อ ตกใจตกใจมึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไรไหมไกลๆไกลๆมึงเห็นอะไรไหม มึงเห็นอะไรไหมเออมันมีปรสิตไงมึงคิดว่าตัวนี้น่ากลัวไหมตัวนี้น่ากลัวไหมเออน่ากลัวใช่ไหมเออโอเคมึงมึงเรียกมาดิมึงเรียกมาดิมึงเรียกมาดิมึงคิดว่าตัวนี้น่ากลัวแล้วเลยมึงตามมามึงตามมาตามมา ตามมาตามมาระวังนะระวังนะ มึงดู มึงดูเกาะเรากำลังจะใกล้ปรสิตแล้ว มึงดูดิมึงดูดิไอ้ตัวเนี้ยมันกำลังสร้างปรสิตของเกาะเรา ทักเอาไปดอกโอเค โอ้โหแล้วดูป่าเนี่ยทุกคนโดนกิน โอ้โหมันมีต้นไม้นี่ด้วย โอ้ยบ้าเอ้ยมึงแดกมันจะหมดเลย อืมเจริญ เจริญกวางอู้แล้วมันกลายเป็นบล็อกอันนี้ไปแล้วบล็อกเชื้อราสักอย่างทุกคนดูดิคือแบบปรสิตมันกินพื้นที่ไปแล้วคือตอนแรกผมก็งงเว้ยทำไมมันมีบล็อกอะไรเข้าไปอยู่ข้างในบ้านผมก็นั่งทุบนั่งทุบเฮ้ย ไป อ้าวแกมาเดี๋ยว part นี้เนี่ยผมเราจะต้องไปดูที่จรวดก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมมีสัญญาจากใครบางคนเขาบอกว่าเขามีภารกิจให้กับพวกเราเนื่องจากว่าเขาเห็นพวกเราลำบากตามไปเร็ว let's go มินเนี่ยน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีงานของเราแล้วส่วนไอ้พวกวัวนี่ก็ปล่อยไว้ก่อนโอ้โหบอกเลยว่าซีรีส์เนี้ยยิ่งนับวันยิ่งเล่นยากทุกคนคือ monster ค่อนข้างเกิดเกลื่อนมากคือเกิดแบบ ไม่เป็นยาเป็นยังอ่ะเอ้ย กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วตามมาแล้วเข้ามินเนี่ยน เรามาที่กล่องแล้วตอนนี้เราได้รับสัญญาณจากยานแม่มันมีอะไรส่งมาหาเราหรือไม่นี่แมงดาแฟนตาซี สวัสดีทหารของข้าหวังว่าพวกเจ้าจะยังไม่ตายโอ้โหยังไม่ตายแล้วกูตายไปหลายรอบแล้วตอนนี้ข้าหายแล้ว <laughs> และข้าได้ข่าวมาว่าพวกนายไม่มีของแล้วเราจึงส่งของไปให้ช่วยไปเอาด้วย x ลบหนึ่งศูนย์ห้า y แปดสาม z ลบหนึ่งเก้าเจ็ดจงอยู่ให้รอดขอให้โชคดีลาก่อนโอ้โหไอ้บ้ามึงจะบ้าเลยเดี๋ยวนะพิกัดเอ๊ะเอ๊ะจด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 ดิ r x x r x แล้วก็ลบหนึ่งศูนย์ห้า x ลบหนึ่งศูนย์ห้า x ลบหนึ่งศูนย์ห้าจดยังแล้วก็ z ลบหนึ่งเก้าเจ็ด z ลบหนึ่งเก้าเจ็ด ได้ปะ ได้ปะได้ปะได้ปะ พิมพ์ดิ เออเดี๋ยวนะ z ลบหนึ่งทางที่ ไม่ใช่ทางนี้อ่ะอ๋อทางนี้ทางนี้ แล้วก็เส้นทางจะต้องไปอ๋อ โอเคงั้นตามมาป้าเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาของก่อนเราจะมาดูนะว่าแมงดาแฟนตาซีเนี่ย เขาได้ ลงน้ำลงน้ำมึงลงน้ำเลยมึงลงน้ำ มันต่อยมันจะ เดี๋ยวเฮ้ยระวังมันพุ่งได้ มึงเห็นใช่ไหมไอตัวเมื่อกี้มึงเห็นมันใช่ไหมเนี่ยทุกคนกูท้อ กูท้อแท้กับซีรีส์นี้ เราเราต้องไปเอาเรือเรา เราต้องไปตัดไม้ทำเรือ ไม่มีมาเลย ขอร้องอย่ามีมาเลยนะกูขอร้องกูไม่เหลืออะไรแล้ว ตัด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 พังเร็วต้นไม้พังเร็วพังเร็วเออกูอยู่ในน้ำเลย โอ้โหแล้วเมื่อกี้แบบโผล่มาอย่างน่ากลัว เร็วเข้าโอเค let's go เนี่ยเห็นไหมคือติดสถานะเนี่ยตลอดเลยทุกคน ครับเรือครับสองลำแล้วกัน เอ้าแล้วมึงมีมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกเลย โอ้โถ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไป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 ใครมันยิงปืนมาเดี๋ยวเราพิมพ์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 พิกัดใหม่ดิพิมพ์พิกัดใหม่ดิพิกัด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  อ่ากดไม่ไม่ไม่เออเดี๋ยวนะเราต้องไปทิศทางโอ้โหเดี๋ยวนะอ๋อไปทางนี้ก่อนก็ได้น่าจะต้องอ้อมทุกคนอ้อมอ๋ออ้อมได้อุ้ยตัวอะไรอะปลาฉลาม อุ้ย มีโอ้โห มันหวังว่ามันจะไม่กินเรานะทุกคนอู้อย่าเลยแค่ปรสิตกูก็ไม่ไหวแล้ว แค่ปรสิตกูก็อยากจะยอมแพ้แล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโกงเกิน ขนาดบ้านผมคือตอนเนี้ยปรสิตมันเริ่มมาแล้วทุกคนมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับพี่จะต้องกำจัดหญ้าปรสิตด้วยนะพี่ซึ่งก็ผมอยากจะทำนะทุกคนแต่มันเยอะเกินไปเว้ยคือแบบมันเกินน่ะมีน้องบอกพี่ monster มันสามารถเกิดในฟาร์มอ้อยพี่ได้นะ เอาไฟไปปักหน่อยเอออันเนี้ยอันเนี้ยพี่รู้เอฟเฟกต์อะไรเสียงเอฟเฟกต์ระดับพระเจ้า <laughs> ใช่ไหมล่ะ กูอยากจะลง mod พระเจ้าอ่ะอืมแล้วพุ่งแบบฆ่ามันรู้ๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 เอ้ยเดี๋ยวเราไปงั้นไปพิกัดนี้ก่อนเดี๋ยวนะลบหนึ่งเก้าเจ็ดใช่ไหมมันเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนวะเนี่ยเขาเขาส่งเสบียงมาให้เราแล้วทุกคนเราจะต้องไปเอาเสบียงตอนนี้ผมต้องการเสบียงโอ้โหพระเจ้า เออเราจะรอดปะวะ เราเราจะ <laughs> มึงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าเราจะรอดเนี่ยเออมึงมั่นใจมากเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่ละเก้าเจ็ดโอเคเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเอาเก้าเจ็ดแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ อ่าไม่ไกลข้างหน้าร้อย ลบร้อยโอเค นี่เหรออยู่บนนี่เหรอ อุ้ยมีเสียงน้ำตกด้วย ว้าว มีเสียงน้ำตกด้วยเร็วเข้าเร็วเข้า เราจะต้องได้ของดีแน่เลยเราต้องหาของอะไรอย่างไปปกป้องบ้านของเรา กูมาแล้ว Yo what's up bro ว้าว อุ้ยอะไรอะ โอ้มันคือ ทำไมมันสร้างได้หน่อมแนมจังวะ เฮ้ยมันคือยานอุ้ยมันมีเหล็กให้เราด้วย เอ๋ แหมกูขอเหล็กไปมันทำเหล็กมาให้เป็นยานเลยเว้ยเออโอเคโอเคบล็อกเหล็กบล็อกเหล็กเก็บไปเก็บไปไป เออแล้วของในกล่อง มีอาหารว้าว ชุดเกราะไดมอนด์ กูใส่เลยขอบคุณ เฮ้ยมันมีปืนเลเซอร์ให้เราด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะลองลองเอาเหลือสักประมาณยี่สิบนะทุกคนเพื่อความเบา เด้ อ๋อข้างบนมึงยังไม่ได้อ่ะเดี๋ยวทุบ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 ลองดิ ว้าว โทษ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 โอ้พระเจ้าเอ้ยอันนี้เราน่าจะฆ่าไอเลี่ยนได้นะ โอ้ นี่แหละของที่คุณชื่นชอบเฮ้ยเอาไปมินเนี่ยนเอาไปเอาไปเอาไปโอ้พระเจ้าเขาอุตส่าห์ส่งเหล็กมาให้กับพวกเราแล้วโอ้พระเจ้ากูจะได้ไม่ต้องไปหาอุ้ย มินเนี่ยนเขาส่งที่มาให้เราด้วย มันคืออย่างวะ มันคือกล่องอะไรทุกคน ผมเดานะ นิสัยอย่างมันน่ะ มันต้องให้ไอ้ไอ้รถสามล้อ <laughs> กูเดานะมันต้องให้รถสามล้อกูมาแน่ๆไม่เป็นรถสามล้อก็อะไรก็ได้ที่มันแบบมันไม่มีประโยชน์อ่ะทุกคนเข้าใจป่ะเอาละหนึ่งไอ้มินเนี่ยมึงมึงไม่มาลุ้นกับกูเลยเลย ทำอะไรอ่ะเอ้ยคุณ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 ไปคุณไปคุณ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 เออเอานะทุกคนทุกคนคิดว่าอะไรทุกคนคิดว่าอะไร ผมคิดว่า ไม่สามล้อก็มอไซค์ไปเออผมว่าไม่สามล้อก็มอไซค์ไอเนี่ยมันกวนตีนไอ้คนที่ชื่อแมงดาแฟนตาซีน่ะเอานะ one two เย้ยเค อุ้ยเขาให้เฮ้ยน้ำมันลอยด้วยอืมแจมแจมแมวมีให้กันอะสี่ถังสี่ถังไม่ไปเติมเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเย้อย่างเท่เลยเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บอะเต็มไหนดูดิได้เท่าไหร่ เย้ยได้มาหมื่นกว่า เอ้ยเอ้ยมินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนดูนี่มินเนี่ยนแดดแดดแดด แต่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 โอ้พระเจ้าแล้วก็มี ยานใบพัดด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยยังแจ่มเลยแล้วก็มี diamond โอ้โหสิบหกมึงให้มาทำไมเนี่ยสิบหกอันเนี่ย แล้วก็อาหารอาหารเก็บไปให้หมดนะอุตส่าห์เขาให้มาแล้วไปไปไปเอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กกลับบ้านนี่แหละความโกงของเรามาแล้วมึงบอกเลยต่อให้เป็นปรสุงปรสิต ไม่ได้แดกกูหรอกแต่เราคือตอนนี้ปัญหาติดอย่างเดียวเว้ยคือเราจะไปหาเลเวลที่ไหนแค่นั้นเองเออแล้วอีกอย่างหนึ่งผมกำลังรอฐานบัญชาการใหญ่ของพวกปรสิตที่เราจะได้ไปบุกอยู่เว้ยแต่ตอนเนี้ยทางแมงดาแฟนตาซีเขายังหาพิกัดไม่ได้นะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องรอไปก่อนเร็วเข้าพอแล้วมึง <laughs> มึงอ๋อเอาเอาโอเคเอามึงเสียดายบันไดกูไปด้วย เก็บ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 เออบนหัวเนี่ยมันค้างบนกล่องเห็นไหม เออนั่นแหละนั่นแหละ ไปแล้ว ขับเรือขับเรือขับเรือมึงอะขับเรือมึงมึงลงไปขับเรือดิมึงลงไปขับเรือ ขับเรือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำทางกลับบ้านเอง <laughs> ตามมาเร็วตามมาเร็ว เร็วพาได้กลับบ้านเองเพื่อนมินเนี่ยนแล้วเข้าบ้านเราอยู่ทางนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจำเรือนี่ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บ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 เฮ้ยชิบหายเลยมันมี มาดิตามมาดิตามมาดิมา มาดิมากูลองอาวุธใหม่พอดีเลยมา มาไอหมูน้อย ไอหมูน้อยมาเลยไอหมูน้อยอุ้ยดูดูดูกูลองอาวุธใหม่ โอ้ยไอ้เหี้ยหูแทบแสบอู้เรียบร้อยมันตาย ขี้หายไปอย่างรวดเร็วอ่ะนี่ ไปไปทุบเรือมาก็ได้นะไปทุบเรือมาก็ได้ นี่ไงกลับบ้านทางอ้อมโอ้โหมันจะยากตรงไหนเนี่ย ไปเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เอ้า เฮ้ยโอ้โอ้ตกใจตกใจโอ้บักบักบักเฮ้ยพร้อมมาวะพร้อมมาวะเอาสักประมาณสักสามสิบไปทุกคนไปสักสามสิบ พร้อมมาวะมึงคิดว่าตอนนี้เรามีชุดเกราะเพชรแล้วมึงคิดว่าเราสู้ได้ไหมคิดว่าเราสู้ได้แป๊บนึงขอตั้งค่าปุ่มในการ reload magazine ก่อน ไอ้ปุ่มมันจะชื่อว่า อ่ามันจะมีตัว R ซ้ำกันสองอันอ่ะอันที่สองเว้ยมันคือปุ่มการ reload ของไอ้ปืนเนี้ยเออลองหาดูมันจะชื่อว่าเดี๋ยวนะจะสะกดให้นะ ชื่อปุ่ม reload มัน F O R C E อ่ะ F O R C E แล้วก็มันจะเขียนว่า reload F O R C E แล้วก็เขียนว่า reload F O R C E แล้วก็ reload ได้ไหม คุณได้หรือเปล่า คุณได้อ้าวโอเคไป let's go เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีแม็กป่ะ มีเอ้ยโอเคไหมเอาดิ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 เขาอุตส่าห์ให้ปืนใหม่อะเฮ้ยบอกแล้วโอ้ยยานอวกาศก็ส่งมาให้ดี <laughs> มึงมาดิมึงมาดิเฮ้ย creeper ตาย ตายเออนั่นแหละเอาชักชักชักเฮ้ยมันเกิดมาเยอะมันเกิดมาเยอะ เล็ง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 เฮ้ยอันนี้อันนี้ทุบทุบนี่ต้องทุบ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  เฮ้ยกูว่านะ ชิบหายเลย เฮ้ยกูยิงใส่ไปแล้วเออเอาเลยเอาเลยเล่นมัน เล่นมันโอ้เออเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันมีปีศาจแมงมุมมันมีปีศาจแมงมุมเฮ้ยเฮ้ยค้างอ้าว เรียบร้อยเร็วเข้ามินเนี่ยนนายต้องรีบเข้าเกมมา พอที่รอให้นายไปโอ้ยว้าวว้าวอ้าอ้า อ้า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 มินเนี่ยนมินเนี่ยน help help มินเนี่ยนมินเนี่ยนอ้า เมนเมน ตายนะตายนะตายนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเอาตะเกมกูหลุดเลยเฮ้ยมินเนี่ยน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 เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวมันหลุดใช่ไหมเอออย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดโอ้ยบ้าเอ้ยคือเลเซอร์ที่กูได้มาจากแมงดาแฟนตาซีไม่ได้ช่วยอะไรเลยทุกคนมันทำให้เกมกูหลุดตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้จำได้ไอตัวนี้ตีแรงมาก แล้วก็จะ ไอตัวนี้ก็เกิดเยอะแล้วเกินเนาะมานี่มานี่เอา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 มานี่เออน่ะฆ่ามันฆ่ามัน เนี่ยมีตรงนี้มีตรงนี้ตัว เออเลเซอร์ยิงมันไปเออนั่นแหละนั่นแหละ สลาย กลายเป็นเม็ดทราย เรียบร้อย สวยสวยพี่สวยโอ้โหแล้วแบบเกิดตรงนู้นโคตรเยอะทุกคนเออนั่นแหละจัดการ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 เฮ้ยระวังระวังมาแล้ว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 โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคนต้นไม้มันเกิดเพิ่ม no โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยระวังระวัง อืมนี่แน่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 เนี่ยนี่แน่นี่แน่ตายนี่แน่ตายเล่นไม่รู้เรื่องไงเล่นไม่รู้เรื่องเล่นไม่รู้เรื่องก็ตายว้าวโอเคอ่ะกูฆ่านี่ก่อนทุกคน เพราะไอ้ตัวเนี้ยเป็นเชื้อในการเกิดปรสิต เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันอยู่มัน เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีให้มันโผล่มาก่อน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  โอ้ยโอ้ยกูให้มันโผล่มาไม่ได้ให้มึงโผล่มาแทนโอ้ no เฮ้ยเราเรายิงได้เรายิงได้เรายิงได้โผล่ดิโผล่โผล่ขึ้นมาก่อนให้มันโผล่ขึ้นมาก่อนนะ ให้มันโผล่ขึ้นมาก่อน เอาเอออันนั้นฟันไปได้อันนั้นฟันไปได้โผล่สิ เออมึงโผล่ดิเออนั่นแหละ ฆ่ามันเรียบร้อย easy bro อู้แล้วแบบมันเกิดเต็มเลยอ่ะทุกคนอันเนี้ย ชิบหายแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย มาดูมาดูนะ พยายามฆ่าพยายามฆ่าคือเข้าใจอารมณ์ป่ะถ้าเกิดว่าเรา on เกมไว้นานไว้ทุกคนมันจะทำให้เจ้าไอ้พวกเนี้ยมันเกิดเยอะมากเพราะฉะนั้นเหมือนซีรีส์เนี้ยเราจะต้องเล่นตลอดเวลา นี่ดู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 เอาเอ้ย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 ไอ้กูตกใจ เออดูดูนี่ดูดูดูเด็กผมครับ <laughs> โอ้แล้วตรงนู้นเอ้ยว่าว่าเราเข้าไปในบ้านไหม <laughs> ว่าเราว่าเรากลับเข้าไปในบ้านเนี่ยว่าตรงนี้มันแบบปลอดภัยแล้ว วิว มาแล้ว เข้ามาเร็ว เออปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตูโอ้ คือแบบปรสิตมันเยอะมากทุกคนถ้าเกิดว่าจะให้แบบผมบอกเลยมันเล่นยากมากเลยเว้ยซีรีส์เนี่ยอันตรายโพดโอเคไปไปไปตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ เราต้องของไปเก็บก่อนมาผมว่านะสิ่งแรกที่เราต้องทำนะเว้ยเราต้องเอาอะไรมากั้นให้วัวให้มันแน่นหนากว่านี้ก่อนใช่เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนผมเคยเจอ โอ้โหแล้วฟ้าร้องด้วยเดี๋ยวนะคราฟนี้ขึ้นมาสองอันแล้วก็วางแล้วก็เก็บซะเอออะไรที่ไม่จำเป็นเราก็เก็บซะเก็บไว้ตรงนี้หมดเก็บซะ โอเคเรียบร้อยต่อไปเราจะต้องเอาทอช มันไม่ให้ถ่านเรามาปะโอ้เดี๋ยวรอบหน้าต้องขอถ่านละ <laughs> นี่ผมบอกตัวแล้วเอ้ยมันนอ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 น คือขนาดซีรีส์เนี้ยผมมีแบบว่าให้แบบว่ากองกำลังส่งแบบอาวุธมาช่วยนะ กูจะทำอะไรมันไม่ได้ทุกคนเลยกูแบบมันเกิดเยอะมากเว้ยโอเคไป เราว่าเราจะสู้ต่อไปแล้วก็ชนะโอ้ยเจ็บ นี่ฮะสิ่งที่เราต้องใส่ เราต้องใส่รั้วเข้าไป ไม่งั้นปรสิตมันจะสามารถเข้าไปเลยเฮ้ยเอาเอาเอาช่วยมาเอาข้าวให้อาหารวัวหน่อยได้ปะเพราะตอนนี้เราต้องการไอ้เนี่ยเนื้อวัวหนังวัวเยอะๆเออมันมีอยู่ในนั้นเอาเข้าไปให้มันหน่อยเอาเข้าไปให้มันหน่อยเออเอ้ยเดี๋ยวเอาแล้วใครผสมพันธุ์ไว้มาตัวหนึ่งอะลองดิให้ได้ปะอีกตัวอีกตัว เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปล่อยไปปล่อยไปนี่บอกเลยว่า รั้วของกูเนี่ยสองสีนะครับสองสี <laughs> รั้วรั้วนี่เป็นสีไม่อันเดียวกันด้วยนะอันนี้เดี๋ยวอันนี้ปิดอ่านี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยเอาชิบหายแล้วบล็อกหมด <laughs> มึงบอแหละมึงบอเลย <laughs> มันระแวงไปหมดเลยทุกคน เป็นซีรีส์ที่แบบกูว่านะไม่เกินสิบ part แล้วว่ากูตายกันแบบเกลื่อนๆอ่ะ กูว่านะไม่เกินสิบ part ฐานบัญชาการตรงเนี้ยแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ไหมเอางี้ไหม คือตอนเนี้ยพวกมันยังทะลุมาได้ไหมเราสร้างกำแพงเพิ่มไหม เราสร้างกำแพงแบบว่านี่นี่นี่เดี๋ยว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 อธิบายฮะเราต้องอธิบายให้มินเนี่ยนเข้าใจเราสร้างกำแพงเพิ่มไหมเราสร้างกำแพงเพิ่มแบบยังไงรู้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาก่อนตัวอย่างเอาหินมาครับ หินทั้งบ้านกูก็น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละโอ้นี่ไงมีอีกอยู่ โอเคเนี่ยหินทั้งบ้านโอเคมานี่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 ตามมาตาม อ๋อเออออกมาเลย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 มีเท่าไหร่ออกมามามากูว่านะเว้ยเราควรที่ต้องเพิ่ม ความปลอดภัย ให้กับตัวเราด้วย โดยที่เราจะต้องมาใส่เนี่ย หินน่ะ เข้าไปด้วย เพราะมันบางทีมันมี monster ที่แบบมันจ้องเห็นเราเว้ยแล้วมันเข้ามาเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องใส่หินเพื่อป้องกันไว้ทุกคนผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเนี่ยใส่หินแบบป้องกันไว้ด้วยไม่งั้นมึงแตกแน่นอนโอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยโทษทีพอดีว่าเดินโดนลาวา <laughs> อุ้ยเอาซะเจ็บเลยตายเถอะไปผมวางไปเรื่อยๆฮะทุกคนวางมาเลยวางมาเลยวางมาเลยนี่แหละเราเดี๋ยวว่าเราสร้างขึ้นมาสักสี่ชั้นไหมเออสักสี่ชั้นน่ะอันนี้เราแต่ว่ามันวางได้ทีละสองนะเราจะวางทีละสองสองรอบนะครับแค่นั้นเราก็จะได้น่าจะน่าจะได้กำแพงอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันตัวเราแล้วผมคิดว่าเราควรที่จะมีห้องแบบห้องหนีตายด้วยใช่เพราะว่าน่าจะอยู่ใต้ดินนะห้องนี้ โอ้ตกตกใจเห็นสีแดงโถ่เอ้ยมินเนี่ยนฝากวางด้วยนะ เดี๋ยวมานะเอาสักสี่สี่บล็อกนะสูงความสูงอะวางรอบหนึ่งแล้ววางอีกรอบ ไปทุกคนอยู่ว่าเราต้องบินไปหาสำรวจก่อนเย้โอเคไป นี่เห็นไหมโอ้โห กูกูสามารถบินข้ามนี่ได้ทุกคนบินข้ามกำแพงโอ้ยไอ้เก้ แล้วแบบไอ้ตรงนี้มันแก้ไงวะ คือเราต้องทำยังไงหน้ามันเกิดอีกแล้วอะทุกคนเห็นป่ะ คือ หน้ามันเกิดอีกแล้วว่ะ โอ้แล้วแบบเหมือนเกาะอันนี้มันไม่ได้ปลอดภัยอะไรสำหรับกูเลย คือถ้าเกิดว่าผมจะ on เพื่อฟาร์มวัวใช่ไหมฟาร์มเนื้อวัวแล้วก็ต้อง on ไว้ในเกมแล้วเราต้องอยู่ในบ้านตลอดแล้วผมก็ต้องเล่นคนเดียวแล้วถ้าเกิดว่าผมเล่นคนเดียวใช่ไหมทุกคน มันจะไม่มีใครดูข้างนอกและไอ้ตก เมื่อกี้กูได้ยินนะ เมื่อกี้กูได้ยินนะ หืม อะไร no no way stay นมยานอะไรครับอะไรครับอันนั้นนั่นนั่นนี่ อันนั้นนั่นนี่อะไรครับอะไรครับอะไรนั่นนั่นนี่ อะไรครับผมผมมีเครื่องบินนะผมมีเครื่องบินนะ <laughs> อะไรครับอะไรครับคือถ้าเกิดว่าผมฟาร์มอ้อยหรือฟาร์มอะไรก็ตามไอ้ปรสิตพวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นมา auto ทุกคนแล้วมันจะเกิดมาเรื่อยๆด้วย ใช่ และผมว่าเกาะแห่งนี้ก็น่าจะตกอยู่ในอันตรายเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างฐานทัพหมดเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย oh no oh no oh no เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิเฮ้ย โอ้เสียงโคตรดังไปต้องเป่าวัน เอามันยิงมันยิงมันมึงระวังลงลาวาข้างหลังนะมึงระวังลงลาวาข้างหลังนะ มัน ไปยังไปเลยใช่ไหม โอเควางต่อ รอตกนะ กูลองลงดิมันจะมาหากูหรือเปล่า สวัสดีครับ โอ้ไม่น่าไปท้าทายมันเลย กูยังสักพูดกับตาย <laughs> อันตรายอันตรายโดยแท้โอ้ยว่ามาเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นจากทางบ้านเดี๋ยวทุกคนมีใครคิดเห็นอะไรไหม อะไรวะเนี่ยอ๋อ part ที่แล้วมันคือลูกแพรอ๋อ มีน้องบอกว่าปรสิตมันพัฒนาถึงระดับสี่แล้วอีกหนึ่งระดับความบันเทิงเกิดแน่ใช่หรอมันจะโหดขนาดนั้นเลยหรอ เฮ้ยผมว่าพี่ต้องคราฟนาฬิกาปรสิตแล้วเพื่อบอกว่าการกลายพันธุ์ของปรสิต หนึ่งถึงห้า ไม่งั้นจะกะอ๋อเหรอ เชี่ย มิเนียน มิเนียนเอางี้ไหมเรา เราหาเชือกสักสองเส้นแล้วเราก็ผูกห้อยไว้ตรงนี้เลยไหมแล้วก็เขียนไว้ว่าลาก่อนโลก <laughs> โอ้โหมันก็คือมันโหดโหดใครจะไปสู้ได้วะโอเคไม่เป็นไร ตราบใดที่ตรงนี้ยังไม่แตกต่อให้ข้างนอกจะมีปรสิตมากขนาดไหน ผมจะไม่ยอมแพ้ทุกคน ผมจะไม่ยอมแพ้ผมจะพยายามสร้างทุกอย่างกลับขึ้นมาให้ได้เว้ยเออผมจะพยายามจะพยายามสร้างทุกอย่างกลับขึ้นมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวัวหรืออ้อยเราต้องทำแล้วก็ทำที่ชานอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะแข็งแกร่งขึ้น อ่ะฮะอย่างน้อยเราก็น่าจะตายยากขึ้นทุกคนผมคิดอย่างนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นปรสิตอะไรกูจะต้องอาศัยอยู่ในโลกนี้ให้ได้นี่ถ้าเกิดว่าให้พี่เวฟเล่นหนึ่งร้อยวันนะ มึงฝันไม่เด้อ <laughs> มึงฝันไม่เด้อมันจะไปถึงได้ไงวะหนึ่งร้อยวันเนี่ยโอเคนี่ทุบไปทุบไปเก็บไปฮะ ปลูกนี่มาปลูกโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเอาอันเดิมก่อนอันเดิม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 น่าจะอยู่ในนี่ นี่อันนี้ไปแล้วก็ไปไปพรวนดินนะฮะเนื่องจากว่าดินมันแตกไปโดนไอ้วัวปีศาจนั่นแหละอู้อันตรายโพดวางไป เรียบร้อยเออนั่นแหละสองชั้นสองชั้นแค่นี้ปรสิตก็มองไม่เห็นเราจากข้างนอกแล้วเออนั่นแหละสวย โอเคตอนนี้เรามีอ้อยนะคนอ้อยที่เราต้องปลูกเดี๋ยวเอามาก่อน เอาปลูกแซมๆเอาปลูกแซมๆนี่เลยอะ ซัดเข้าไปเลยฮะซัดเข้าไปเลย นี่เลยเดี๋ยวทุบด้วยโอเคหนึ่งสองเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวนะ ขาดอีกแถวนึงมันขาดอีกแถวนึงอะมันขาดอีกแถวสุดท้ายอะแถวสุดท้ายมันสามารถวางได้นะทุกคน เนี่ยแถวเนี้ยวางได้โอเค เสริมเลยเรียบร้อย เราจะไม่ให้ถ่ายกันดูนะว่าพี่เวฟเนี่ยจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่ถึงกี่ part <laughs> กูจะท้อก่อนเดี๋ยว ก่อนเราออกเกมก่อนเราจบซีรีส์ไม่ใช่ก่อนเราจบจอนก่อนเราจบ part นี้เอ่อมึงตามมานี่นะตามมานี่ตามมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวกูยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อน เพื่อที่เราจะวิ่งหนีได้ทันตามมา โอเคเนี่ยทางออก ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เราโอเคเดี๋ยวสู้ได้ โอเคนะตามมานี่ก่อนตามมานี่ก่อนประเดี๋ยวกูเบาเสียงก่อนมึงยิงนี่หูกูแตกแน่ มานี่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 เนี่ยเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอุ้ยจัดการจัดการตัวซ้ายนี่จัดการขวา โอเคเอ้ยอุ้ยทีเดียวเลยว่ะกูแรงเลยเนี่ย อ่ามานี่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 ตามมาตามมาตามมา เห็นไอ้หน่อหน่อต้นไม้นั่นไหมไอ้หน่อต้นไม้นั่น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  ไอ้หน่อต้นนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันมีชีวิตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ป่ะอย่าเพิ่งยิงนะ มันเนี่ยจะอัปเกรดและพัฒนาเว้ยมึงเข้าใจอารมณ์กูไหมเออมันจะอัปเกรดและพัฒนาแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นขั้นสูงสุดเนี่ยมันจะอัญเชิญแต่บอสออกมาเว้ย เออและบอสตัวหนึ่งอ่ะคือมันโหดมากเพราะฉะนั้นเจอต่อตอนเนี้ยฆ่ามัน <laughs> มึงจะทำอะไรกูได้วะฮะมึงคิดจะทำอะไรกูได้ไอ้สองตัวมึงก็เหมือนกันมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้อะไร อะไรอะไรมาเลยมาเลย โป๊ะเฮ้ยมันมีหน่อยตัวนี้มันมีหน่อกล้วยไอ้หน่อกล้วยน่ะนั่นไงเห็นปะนั่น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 มันปล่อยรังสีมา สลายสลายอันน่า อุ้ยอย่างน้อยปืนกูรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ว่ะ <laughs> อ้าวทุกคนงั้นก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมนะฮะเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยผมจะพยายามฟาร์มวัวแล้วก็ข้าวแล้วก็อ้อยเนี่ยไว้ให้พร้อมพร้อมเพรียงกันนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องฟาร์มเอาจี้นชาร์จได้แล้วเราค่อยไปฟาร์มเอาเรเวลอ่ะฮะตามที่เรากำลังรอเจ้า เมดาแฟนตาซีเขาจะส่งเนื้อเรื่องให้เราต่อนะทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ เฮ้ย ไม่ยังไงกูก็ต้องอยู่รอดในซีรีส์นี้ให้ได้อะบอกเลยว่า ผมจะต้องอยู่ให้ถึงยี่สิบ part ให้ได้จะพยายามถ้าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่แตก <laughs> ไม่ว่าจะเป็นปรสิตหน้าไหนมันก็ไม่สามารถเอาชนะลาวาเราได้แน่นอน <laughs>